สวัสดีครับ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนเก้าปีหกสี่นะครับ ก็มาดูการบ้านหุ้นประจำวันของเรานะครับ ใครที่เพิ่งผ่านมาดูรายการของเราอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ใครที่ดูรายการของเราเป็นประจำอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ มาดูเซตของเรานะครับ วันนี้ลบไป สิบเอ็ดจุดเก้า จุดนะครับ ก็ไม่สวยเลยครับวันนี้ อันนี้เป็นเซตใน time frame หกสิบ นาทีนะครับ ก็ เกิด dead cross มาแล้วนะฮะ dead cross ของทางด้าน อี เอ็ม เอ นะครับ เราใช้เส้นห้ากับเส้นสิบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็โค้งพักตัวลงมา แต่ไม่รู้ว่าจะพักลึกแค่ไหนนะ ในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นใน time frame หกสิบ นาทีกันนะครับว่า มีตัวไหนบ้างที่ สัญญาณออกมาน่าสนใจนะครับ มาดูตัวแรกครับ บี เอ ตัวตัว บี เอ ใน time frame หกสิบ นาทีมีมีการวกกลับนิดนึงครับ นะครับ เดี๋ยวขอขยายภาพหน่อยนะครับ ก็ สัญญาณในตรงนี้มี อี เอ็ม เอ Golden Cross นะครับ ในส่วนของ เส้นห้าวันกับสิบวันนะครับพอเวลาประมาณ สิบโมงเป็นต้นมาเนี่ยก็ เกิดสัญญาณการ กับตัว buy buy signal นะครับ buy signal ในตรงนี้ แล้วปิดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ซึ่งก็ถือว่าปิดดีใช้ได้ดีดีกว่าเซตนะครับในตรงนี้ แนวต้านนะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ครับนะครับ ในแนวต้านเดิมของเขาตรงนี้ ส่วน จุด จุดดีดนะ จุดดีดของรอบนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ ซึ่งก็ดีดขึ้นมานะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเปลี่ยนแนวโน้มอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ก็ใช้ สิบเอ็ดจุดสอง นะเป็นจุด stop loss ในรอบนี้นะสำหรับใครที่ อาจจะเข้าไปในช่วงนี้นะ แต่ว่าในตั้งแต่เช้ามานะครับ ในช่วง เที่ยงเป็นต้นมาเนี่ย ราคาไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะ จะแกว่งอยู่แถว สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า แถวนี้นะครับ จะแกว่งอยู่แต่แต่ทรงไม่เสียนะครับ ไม่แล้วก็ราคาไม่ได้ลงตามเซ็ตนะครับ ในในวันนี้สำหรับตัว บี เอ ก็ลองเก็บไว้ทำการบ้านกันต่อสำหรับ บี เอ นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี แอล เอ นะครับ ก็ เป็นหุ้นที่วอลลุ่มเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะ ดูจากแท่งเทียนตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ช้านิดนึงด้วยล่ะ นะครับ แท่งจะค่อนข้างสั้น แล้วก็วิเคราะห์แท่งลายแท่งเนี่ยยาก แต่เราหยิบมาเป็นการบ้านให้นั่นก็เพราะว่าเราดูจากเส้น อี เอ็ม เอ นะ ตัวเส้น อี เอ็ม เอ เกิดเกิด sell signal ตั้งแต่ช่วงตอนนี้นะ ตอน วันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ลงมาพักฐานนะครับ เราก็พอจะมองเห็นฐานแล้วว่าฐานเขาอยู่ตรงนี้ครับ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เกิดการดีดขึ้นไป นะครับ ในวันนี้ แนวต้านเดิมนะครับ แนวต้านเดิมไปทำเอาไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ จุดที่น่า น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับในตรงนี้อาจจะดีดไม่แรงหรอกจะค่อยๆไปค่อยเรียงไปตามสไตล์ของของหุ้นของเขาเราจะเห็นนะครับค่อยๆไปใน time frame หกสิบนาทีตรงนี้ จุดเข้าไปสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกไปปลายๆเงี้ยผมว่าได้อยู่นะครับลอง ลุ้นดูนะครับลองเก็บทางการบ้านดูแต่ว่าคนที่ลงตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะไม่ใช่หุ้นที่ ขึ้นเร็วมากนักนะครับจะค่อยๆขึ้นนะครับโดยจับสัญญาณของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มาดูใน time frame day กันบ้างไปที่เซตกันเลยนะครับเซตก่อนเลย อ่า time frame day นะครับ ก็เซตก็ม้วนลงมาละในตรงนี้ครับเส้น อี เอ็ม เอ ที่เคยห่างครับที่ผมเคยบอก ถ้าห่างเมื่อไหร่มันมันจะม้วนเข้าหากันนะเพื่อบีบนะครับเพราะฉะนั้น ใน ดูเฉพาะเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยในช่วงนี้อาจจะคล้ายๆตรงนี้นะครับ คล้ายๆรอบก่อนก็คือ รอบ ก่อนที่มันจะลงอ่ะมันมันจะโค้งเข้าหากันนะครับ ตรงนี้ก็ ดูแล้วคล้ายแต่ว่าเพียงแต่ว่าเส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้ยังยังไม่ได้ม้วนเข้าหากันนะครับซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักแท่งสองแท่ง นั่นก็ บ่งบอกว่ามีความกังวลในตัวเองนะครับเซตในตรงนี้ก็คือ กังวลว่าจะพักฐานหรือเปล่านะครับเพราะแท่งวันนี้ไม่สวยนะครับไม่ค่อยสวยเลย นะครับตำแหน่งการยืนก็ ค่อนข้าง น่ากังวลนะครับถ้าใครเข้าเข้ามาแถวแถว จุด สี่เหลี่ยมนี้นะใครซื้อหุ้นแถวแถวนี้ก็ต้องเอาใจลุ้นนิดนึงนะเพราะว่า ก็มีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันที่จะเกิดการ พักฐานของเซตนะครับเราดูเราดูจากเส้น อี เอ็ม เอ นะแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ยืนยันว่าจบรอบขาขึ้นนะเพราะว่าตัว อี เอ็ม เอ เนี่ยยังไม่ได้เกิด Golden Cross เหมือนรอบก่อนเนี่ยคือเกิดแล้วนี่ชัวร์แล้วว่าจบนะครับแต่นี้ยังไม่ได้เกิดแต่มีแนวโน้ม มีแนวโน้มว่าจะเกิดอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลงทุนในช่วงนี้ก็ระวังระวังแล้วก็เลือกตัวเอาแล้วกันนะครับ ตัวที่ ตัวไหนที่พอที่จะ take profit ได้ก็อาจจะต้อง take profit ไปก่อนนะนะครับลดขนาดของพอร์ตลงดูก่อน ตั้งหลักดูก่อนนะครับเพราะเริ่มตึงๆแล้วด้วยนะครับเซตก็โค้งมาละตรงปลายนี้เริ่มโค้งแล้วนะฮะ มาดูตัวที่สแกนได้เราดูดีหน่อยในวันนี้นะครับ มาดูตัวแรกครับ เน็ตเบ อ่าตัวเน็ตเบนะครับอ่าก็เด่นชัดในช่วงหลังตลาดปิดนี้นะครับ ความจริงระหว่างวันเราก็ไม่ได้ลงทุนนะว่ามันเพิ่งมาเด่นเอาช่วงหลังนะ แนวต้านนะความจริงมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด ซึ่ง ก็ต้องลุ้นในวันพรุ่งนี้ว่า จะสามารถยืนได้ไหมถ้ายืนได้ก็น่าตามไปอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว เน็ตเบ แล้วก็มีแนวต้านระหว่างวันที่เขา ทะลุขึ้นมาได้นะครับนั่นก็คือ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับดังนั้นราคาเข้าของวันนี้จริงๆถ้าจะให้สวยจริงๆคือแถวๆ ยี่สิบหกจุดห้านะครับแถวๆเนี้ยไม่เกินยี่สิบเจ็ดแถวๆเข้าผมว่ากำลังดีเลย นะครับปิด ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ถือว่าปิดดีครับปิดดีกว่า หุ้นหลายๆตัวในวันนี้เลยทีเดียวนะครับ แนวต้านไกลสุดอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดหก ครับแนวต้านรองแนวต้านรองลงมาก็อยู่ที่ สามสิบจุดห้า นะครับแนวต้านใกล้สุดคือ ยี่สิบแปด ส่วนนะแล้วก็ยังคงอีกหลายด่านเหมือนกันสำหรับตัวนี้แต่ว่าการตั้งลำตรงนี้ขึ้นมาก็ค่อนข้างดีละได้ลุ้นนะครับ volume นะครับ volume ห้าล้านจุดห้าล้านเจ็ดแสนหุ้นนะครับก็มูลค่าตรงนี้ก็เกินร้อยล้านบาทนะครับที่ซื้อขายกันในวันนี้ ก็ลองดูนะครับเขาเรียกว่าแต่ตัวนี้ต้องเป็นการลองดูกันแบบแท่งต่อแท่งนะจะรันยาวอะไรมากไม่ได้นะครับสำหรับ ดูลักษณะของหุ้นตัวนี้แล้วก็ น่าจะเทรดเป็นรอบจะดีกว่านะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป ไทยคมนะครับซึ่งเป็นตัวแบกตลาดวันนี้เลยด้วยซ้ำนะไทยคม ไม่ว่าจะเป็นไทยคมแอดวานซ์เนี่ยคือเครือเนี่ยนะครับ ก็แบกแบกตลาดนะครับอินทัชอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้มีแนวต้านพยายามจะยืนเหนือแนวต้านได้แล้วแต่ปิดพอดีเป๊ะเลยสิบสอง ซึ่งก็เป็นแนวต้านเดิมด้วยแล้ววันนี้แทงทะลุไปรอบนึงแล้ว นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายอย่างที่บอกว่าตลาดเซ็ตของเราในช่วงบ่ายไหล นะครับเราก็เลยได้อินอ่าได้ไทยคมเนี่ยไส้ไส้บนนี้มาแต่ถ้าวันนี้ตลาดดีนะตัวตัวไส้บนนี้ท่าทางจะไม่เกิดแต่ว่าจะเป็นแท่งเขียวยาวไปเลยบางแท่งนะครับก็ตามสภาพตลาดแต่ถ้ายืนมาสิบสองได้อย่างนี้ถือว่าเก่งมากละใน ในวันนี้นะสำหรับไทยคมครับที่ไม่แดงไปตามตลาด นะครับ อาจจะมีข่าวอื่นๆลองลองลองไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะปัจจัยอื่นเพิ่มเติมมีแน่นอนนะครับลองทำการบ้านเพิ่มเติม ถ้าพรุ่งนี้ยืนสิบสองบาทได้ก็น่าก็น่าตามอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่ตามโดยวันนี้ความจริงมีจุด Golden Cross ในช่วงเช้าด้วยนะครับซึ่ง เราเราเจอหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ราคายังไม่ถึงสิบเอ็ด นะครับเราก็ได้แจ้งสัญญาณไปให้สมาชิกได้ซื้อนะครับสิบปลายๆนะครับว่าจะเป็น สิบจุดแปด สิบจุดเก้า ประมาณนี้นะฮะก็ก็ได้เข้าไป ซึ่งก็ทำทำกำไรให้พอร์ตเราอยู่ในวันนี้ซึ่ง ตัวที่รอดอ่ะมีมีไม่ไม่เยอะนะยกเว้นไอ้หุ้นจิ๋วๆทั้งหลายที่มันดันกัน อ่า ceiling เลยอะไรพวกนั้นพวกนั้นผมผมก็จะไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในการเทรดของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะอ่า เราเราจะ ถนัดที่หุ้นที่พอจะมีพื้นฐานนิดนึงนะครับราคาจะไม่ penny stock เท่าไหร่นักนะครับจะมาเทรด ที ดับเบิลยู แซด อะไรเงี้ยเราเราไม่เทรดนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้อ่าไม่ใช่สไตล์ของเรานะครับ มีหลายๆตัวที่ ceiling หุ้นเล็กๆแต่ ถ้าหุ้นใหญ่ๆจริงๆตัวนี้ครับแบกตลาดครับกับ Advance นะครับแต่ Advance เราไม่ทำเป็นการบ้านให้ในวันนี้เนาะนะครับเราว่าเราว่าเราว่าตัวนี้เราเจอระหว่างวันแล้วเราได้เข้าไปจริงๆเราก็เลยมาหยิบมาเป็นการบ้านให้ความจริงวันนี้เราก็เข้าไปอยู่ สองสาม ตัวนะซึ่ง มีตัวหนึ่งทรงๆอยู่ทรงๆใกล้เคียงราคาเข้า นะครับ อีกตัวหนึ่งเข้าไปแล้วแดงนะครับไอตัวนี้เข้าแล้วบวกนะครับวันนี้ก็ถือว่าผลงาน บวกลบดูแล้วก็โอเคใกล้เคียงใกล้เคียงเสมอตัวนะครับบวกบวกติดนิดด้วยนะฮะถ้าได้จากตัวนี้นะฮะ แนวต้านสิบสี่พอดีนะครับแนวต้านไกลสุดสิบสี่พอดีแล้วก็ จุด stop loss ใช้จุดล่างจุดเดิมไปก่อนนะครับนั่นก็คือ แถวแถวจุด golden cross ตรงนี้คือ สิบจุดเท่าไหร่ สิบจุดสาม แต่แต่เรา มองว่า สิบจุดห้า เนี่ยก็โอเคละนะครับยกขึ้นมา สิบจุดห้า ตอนนี้ถ้าหลุด สิบจุดห้า คัดทิ้งแต่ทนดูผมดูแล้ว ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่พรุ่งนี้จะสามารถยืนเหนือ สิบสอง ได้แล้วค่อยยก stop loss ตามไป นะครับค่อยๆยกไปตามทีละส่วนถ้าพรุ่งนี้เขียวผมจะยกมาประมาณครึ่งแท่งเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับก็คือเป็นราคาเฉลี่ยของแท่งนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ แนวต้านมองกันไว้สิบสี่ ก็ครบในทุกตัวแล้วนะครับในวันนี้อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่า วันนี้งานค่อนข้างหนักนะครับงานงานทางด้านตลาดหุ้นตรงนี้นะ ก็เลยรู้สึกง่วงๆแต่ก็ พอจะหาการบ้านมานำเสนอท่านได้อยู่ประมาณ สามสี่ ตัวประมาณนี้นะครับสี่กี่ตัวเนี่ยสี่ตัว นะครับก็ลองไปทำการบ้านกันต่อเพิ่มเติมแล้วก็สำหรับคนที่ อยู่ในความดูแลของเราอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ในแชทนะครับเดี๋ยวเรา สแกนตัวไหนเจอเดี๋ยวเราจะแจ้งสัญญาณไปเรียลไทม์นะครับช่วงเวลา สิบโมงจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สแกนเจอตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวได้ทราบกันสำหรับวันนี้นะครับแฟนรายการ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์ ครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หลังตลาดปิดแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ